เยอะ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 อยู่พอสมควรเพราะว่า อย่างที่บอกว่ามัน เหมือนจะมีอะไรที่คล้ายกันแต่พอเวลาที่เราได้ดูที่รายละเอียดของใครสักคนหนึ่งเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องเห็นข้อที่แบบข้อแตกต่างข้ออะไรเงี้ยอยู่แล้ว
ว่าเป็นนิสัยหรือว่าเป็นการใช้ชีวิต
เออ ก็จริงๆมันเป็นแบบ เรื่องละเอียดอ่อนเล็กๆน้อยๆหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจี๊ยบค่ะข้อแตกต่างที่ว่านี่เราสองคนพอจะรับกันได้ไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ถึงบอกว่าคือช่วงนี้เจี๊ยบเองก็เพิ่งแบบปล่อยความเป็นเราอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เพิ่งแสดงออกถึงความเป็นเขาเลยคงขออีกสักแบบสักแป๊บนึงดีกว่าเจี๊ยบอยากให้มันแบบ ให้มันค่อยๆค่อยๆไปอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากให้มันพลาด
เห็นว่ามีไปดูหนังจับไม้จับมือกันด้วย
ไม่ได้ <laughs> คือวันนั้นเนี่ยไม่ได้ ไปดูหนังแต่ว่าพอดีว่าวันนั้นเนี่ยไปงานเป็นวันเกิดของพี่นุ่นวรนุชแล้วก็ถ้ารูปที่หลุดออกมาใช่ไหมคะ ไปงานวันเกิดของพี่นุ่นวรนุชแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็จะแยกย้ายกันแต่เจี๊ยบอะติดลมคุยไอ้ตรงนั้นมันเป็นวงเวียนลานจอดรถแล้วก็รถตู้พี่นุ่นเนี่ย มาจอดรอแล้วคงเป็นจังหวะแบบพี่อาร์ประมาณว่าเอ้ยไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเฮ้ยแบบ ไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ก็ยังงงว่า
เป็นภาพ
ก็ยังดูจากรูปแล้วก็ยังงงว่ามันมาจากแบบมาจากทางไหน
เจี๊ยบกลัวคนจะมองไหมคะว่าแบบเอ้ยเราทั้งคู่ปากแข็งอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบมีภาพออกมายืนยันแล้วขนาดนี้เลยทีเดียว
กลัวคนจะมองไว้ไหมว่าปากแข็งอะค่ะ ก็มันห้ามไม่ได้อะค่ะแต่ละคนแต่ทีนี้ว่า เจี๊ยบเองก็แบบโตแล้วอะไรเงี้ยค่ะจะทำอะไรแบบมันก็ต้องคงต้องแบบรอบคอบหน่อยอะไรเงี้ยเจี๊ยบแต่เจี๊ยบกลับมองว่ามันก็ไม่ผิดถ้าเกิดสมมติว่าเจี๊ยบจะแบบ ไม่หนูก็ไม่อยากออกตัวแรงหรือแบบไม่อยากอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้อง save ตัวเราเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครั้งหน้าเรียกว่าแฟนได้นี่คือต้องชัวร์แล้วใช่ไหมเจี๊ยบ
ก็คงแบบอีกสักแบบสัก
สักพักใหญ่
ใหญ่ๆอะค่ะ
แล้วตอนนี้ใช้สถานะอะไรดีครับ
จะว่า
ๆตอนนี้
คนรู้ใจที่สุด
ก็ยังเป็นเพื่อนกันนั่นแหละค่ะยังเป็นเพื่อนกันยังเป็นเพื่อนกันอยู่ <laughs> ทำไมต้องติดอ่าง คือยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะแต่อย่างที่บอกว่าคือเจี๊ยบเองก็แบบขอเวลาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีได้คุย